สวัสดีครับพบกับช่อง 6 สี่ เอี่ยว ฟุตบอลไทยแลนด์ครับวันนี้เราจะพาไปชมคอมเมนต์หลังเกมของชาวเวียดนามและชาวอาเซียนไม่ว่าจะเป็นเกมที่ทีมชาติไทยU23 ปีพ่ายให้กับกาตาร์1-0 และเกมเวียดนามU23 เสมอกับทีมชาติอิรักU23 0-0 ก่อนที่เราจะไปฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามและชาวอาเซียนเราไปดูหลังเกมเมื่อวานนี้ก่อนดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับทั้ง2ทีมในอาเซียนที่ไปลุยศึกดูไบคัพ 2022 เราไปดูกันที่ทีมชาติไทยกันก่อนเลยดีกว่าครับนำโดยโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะครับผมทีมชาติไทยประเดิมพ่ายกาตาร์1-0 ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีครับภายใต้การนำทัพของกุนซือจอมแท็กติกโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะประเดิมเกมแรกศึกฟุตบอลดูไบคัพ 2022 ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พบกับทีมชาติกาตาร์U23 เป็นทั้งชุดลุยโอลิมปิกและชุด U23 ชิงแชมป์เอเชียซึ่งโค้ชโย่งสร้างเซอร์ไพรส์ส่งแพทริกกุสตาฟสันกองหน้าป้ายแดงยืนตัวจริงและชานรงค์พรหมศรีแก้วปีกจากลีกสเปนบัญชาเกมรุกเรามาดูในครึ่งแรกครับผมทีมชาติไทยครับมีโอกาสลุ้นเข้าจบสกอร์หลายต่อหลายครั้งแต่ก็ไม่คมพอไม่สามารถทำประตูขึ้นนำกาตาร์ได้แต่ในที่สุดนาทีที่ 32 กาตาร์ได้ประตูขึ้นนำทีมชาติไทย1-0 และก็จบครึ่งแรกไปโดยการนำทีมชาติไทย1-0 และต่อมาในช่วงครึ่งเวลาหลังครับผมโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นหลายคนในทีมชาติไทยพยายามเปิดเกมบุกเข้าใส่ปรับแท็กติกต่างๆเพื่อจะตีเสมอให้ได้แต่ในที่สุดทั้งคู่ก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้จบเกมทีมชาติกาตาร์เอาชนะทีมชาติไทยไปได้1-0 ต่อมาเรามาดูสถิติทีมชาติไทยกันดีกว่าครับว่าดวลทีมแกร่งอย่างกาตาร์จะเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งทางด้านทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับได้ซ้อมร่วมกันเพียงแค่วันเดียวครับแถมชุดนี้ก็ไม่ใช่ชุดเต็มและยังขาดตัวหลักไปหลายคนแต่ผลงานของชุดนี้นะฮะกลับดีเกินคาดครับ ซึ่งทางด้านของชุดกาตาร์ครับผมเป็นผู้เล่นจากทีมใหญ่จากกาตาร์สตาร์ลีกชุดที่กำลังเตรียมความพร้อมเพื่อไปลุยศึกโอลิมปิกเกมรวมถึงU23 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่กำลังจะมาถึงนี้ถึงแม้ทีมชาติไทยชุดU23 ปีของเรานะครับจะพ่ายให้กับกาตาร์ทีมแกร่งจากเอเชียไป1-0 แต่กลับได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลไปอย่างมากถึงวิธีการเล่นโดยเฉพาะเกมรุกที่ทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อขาดเพียงแค่เรื่องจบสกอร์เท่านั้นถึงแม้ชุดนี้ยังไม่ใช่ชุดที่เต็มก็ตามที่สำคัญมีเวลาซ้อมด้วยกันเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นแต่กลับทำผลงานได้อย่างน่าทึ่ง สถิติของทีมชาติไทยในเกมนี้นะครับครองบอลมากกว่ากาตาร์อยู่ที่ 51% กาตาร์มีอัตราการครองบอลที่ 49% ไทยมีโอกาสยิงมากถึง 10 ครั้ง เข้ากรอบ 2 ครั้ง พร้อมกับผ่านบอลที่เหนือกว่ากาตาร์อยู่ที่ 349 ครั้ง สำหรับแมตช์ต่อไปนะครับทีมชาติไทยมีคิวพบกับทีมชาติจีนวันที่ 26 มีนาคมนี้ และถ้าทีมชาติไทยชุดนี้นะครับยังเล่นแบบนี้อีกถ้าจบได้คมๆหน่อยสามารถมองถึงชัยชนะได้อย่างแน่นอนครับ และต่อมาครับเราไปดูผลการแข่งขันของเพื่อนร่วมภูมิภาคอย่างทีมชาติเวียดนามU23 ครับที่ก็ได้ไปร่วมเล่นทัวร์นาเมนต์ดูไบคัพ 2022 เช่นกันซึ่งเมื่อวานนี้ทีมชาติเวียดนามU23 สามารถต้านทานทีมแกร่งอย่างอิรักได้0-0 แต่รูปเกมของเวียดนามชุดนี้นั้นทำให้แฟนบอลไม่พอใจเป็นอย่างมากเนื่องจากตลอดทั้ง 90 นาทีทีมชาติเวียดนามชุดนี้ไม่สามารถสร้างโอกาสจบสกอร์ได้เลยทำให้รูปเกมอึดอัดและเอาแต่จอดรถบัสตลอดเวลา 90 นาทีจอดรถบัสอย่างไม่พอแถมยังนอนถ่วงเวลาด้วยหรือนี่จะเป็นแท็กติกของเวียดนามไม่ว่าจะเป็นทั้งชุดใหญ่และชุดเล็กก็เหมือนกันไปหมดซึ่งหลังจากรูปเกมออกมาแบบนี้ก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลทั้งอาเซียนและเวียดนามด้วยกันเองก็ต่างไม่พอใจกับรูปเกมแบบนี้ ซึ่งต่อมาครับเราไปรับชมคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าครับว่าจะรู้สึกอย่างไรกันบ้างกับเกมเมื่อวานนี้ของทีมชาติไทยที่ประเดิมพ่ายให้กับกาตาร์1-0 คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านแรกนะฮะก็ได้มากล่าวว่าทีมชาติไทยเล่นได้ดีกว่ากาตาร์ถึง 70 นาที และคอมเมนต์ท่านต่อมาครับก็ได้มากล่าวต่ออีกว่ารูปแบบการเล่นไม่เลวเลยสำหรับผู้เล่นใหม่ของไทยแลนด์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับก็ได้มากล่าวอีกว่ามันยอดเยี่ยมมากประเทศไทยเล่นได้สนุกมากไทยมีโอกาสสร้างประตูเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่ไม่มีจังหวะที่เฉียบคมในการทำประตูนั่นคือทั้งหมดสู้ต่อไปไทยแลนด์ คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมาครับก็ได้มากล่าวต่ออีกว่าฉันคิดว่าทีมU23 ไทยเล่นได้ดีมากพอใจกับรูปแบบการเล่นแม้จะพลาดบ้างแพ้เพียง1-0 จงสู้ต่อในเกมต่อไปไทยแลนด์ คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมานะครับก็ได้มากล่าวว่าผมภูมิใจกับทีมไทยทีม B ทีมนี้ที่นักเตะทุกคนเพิ่งมารวมตัวกันในวันที่ 21 และแข่งขันกับกาตาร์โดยไม่ต้องซ้อมและเล่นได้อย่างดีมากและชาวอาเซียนท่านต่อมานะฮะก็ได้มากล่าวว่าไทยเล่นได้ดีขาดแค่เพียงประตูและเกมรับ ต่อมานะฮะก็จะเป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวเวียดนามครับว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้างกับทีมชาติไทยในเกมนี้ครับ มันไม่มีเซอร์ไพรส์ทีมชนะคือทีมที่ดีกว่าจากเวียดนาม ชาวเวียดนามท่านต่อมานะก็ได้มากล่าวอีกว่าเวียดนามเท่านั้นที่สามารถปะทะกับทีมเอเชียที่แข็งแกร่งได้จากแฟนบอลเวียดนาม และชาวเวียดนามท่านต่อมานะฮะก็ได้มากล่าวอีกว่าเล่นได้ดีทั้งสองทีมสู้ต่อไปไทยแลนด์ และความคิดเห็นท่านต่อมานะฮะก็ได้กล่าวว่าขอให้โชคดีไทยกาตาร์แข็งแกร่งมากจากแฟนบอลอิรักทีมของพวกคุณแข็งแกร่งมากจริงๆและความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมาผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่ามากล่าวในเชิงประชดประชันหรือไม่ได้กล่าวว่า ไทยแลนด์ U15 พบกับกาตาร์ U23 และความคิดเห็นท่านต่อมานะฮะก็ได้มากล่าวว่าเล่นดีกว่ากาตาร์แต่แพ้เป็นความพยายามที่ดี ความคิดเห็นต่อมานะฮะก็ได้กล่าวอีกว่าทีมชาติไทยชุดนี้ทำได้ดีเกินคาด ความคิดเห็นท่านต่อมานะฮะก็ได้มากล่าวในแบบเดียวกันว่ามันดีกว่าที่ฉันคาดไว้ ความคิดเห็นท่านต่อมานะฮะก็ได้กล่าวว่ามันเป็นเกมที่ดีมากไทยแลนด์ด้วยความเคารพจากแฟนบอลเวียดนาม และชาวเวียดนามท่านนี้ก็ได้กล่าวอีกว่ามันเป็นแค่ไทยแลนด์ทีม C เท่านั้น ความคิดเห็นต่อมาครับก็ได้กล่าวอีกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยจากเวียดนามพวกคุณทำดีที่สุดแล้วและแฟนบอลชาวเวียดนามท่านสุดท้ายที่มีทัศนคติต่อทีมชาติไทยชุดนี้ก็ได้มากล่าวว่าทีมชาติไทยไม่เคยหยุดลีกเพื่อซ้อมไม่เล่นนอกเกมฟุตบอลและก็ไม่นอนในสนาม และนี่ก็เป็นคอมเมนต์หลังเกมบางส่วนของแฟนบอลชาวเวียดนามและชาวอาเซียนครับที่มีต่อทีมชาติไทยประเดิมศึกพ่ายกาตาร์1-0 ซึ่งต่อมาเรามาฟังคอมเมนต์ความคิดเห็นหลังเกมที่ทีมชาติเวียดนามได้เสมอกับทีมชาติอิรักไป0-0ครับว่าแฟนบอลชาวเวียดนามและชาวอาเซียนเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างเชิญรับชมรับฟังครับ ชาวเวียดนามท่านแรกนะฮะก็ได้มากล่าวว่านี่มันก็แค่ทีม B ของ U23 เวียดนามเท่านั้นผู้เล่นหลักของเวียดนาม U23 ส่วนใหญ่ถูกเรียกตัวไปเล่นนัดสุดท้ายของการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับญี่ปุ่นและโอมาน ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้กล่าวอีกว่ากองหน้าที่ดีที่สุดของ U23 ถูกเรียกตัวติดทีมชาติพวกเขาต้องการแมตช์ที่เป็นมืออาชีพและดุดันเหมือนในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเพื่อพัฒนาตัวเองการแข่งขัน U23 มีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนและทดสอบแท็กติกใหม่และผู้เล่นหน้าใหม่เท่านั้นและคอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านนี้ก็ได้มาตอบกับคอมเมนต์ด้านบนว่าเพื่อทดสอบทีมหรือแต่ทำไมถึงจอดรถบัสคอมเมนต์ท่านต่อมาก็ได้กล่าวเช่นเดียวกันว่ารถบัสหรือนอนกันแน่ และความคิดเห็นท่านต่อมานะครับก็ได้มากล่าวในเชิงประชดประชันว่าเวียดนามไม่แข็งแกร่งไทยแลนด์แข็งแกร่งไทยแลนด์0กาตาร์4และชาวอาเซียนท่านต่อมานะฮะก็ได้มากล่าวอีกว่าเล่นกับไทยแลนด์ U23 เวียดนามหลับได้ไม่นอนเล่นกับอิรักนอนไม่หลับต้องพยายามเพื่อเสมอให้ดีที่สุดเพราะอิรักเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก และชาวเวียดนามท่านต่อมานะฮะก็ได้มากล่าวขิงจากศึกชิงแชมป์อาเซียน U23 ที่ผ่านมาว่าทีมไหนเอ่ยเพิ่งจะชนะทีมชาติไทยในรอบสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์ U23 ซึ่งชุดนั้นนะฮะก็เป็นชุด U19 ของไทยที่ส่งไปแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนชุด U23 ครับที่พ่ายให้กับทีมชาติเวียดนามเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาครับและชาวเวียดนามท่านต่อมานะฮะก็ได้มากล่าวว่ามันเป็นผลลัพธ์ที่ยุติธรรมทั้งสองทีมมีความแข็งแกร่งเท่ากัน และชาวอาเซียนท่านต่อมานะครับก็ได้มากล่าวอีกว่าใครบอกว่าพวกเขาจะชนะอิรัก ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมานะก็ได้กล่าวว่ามันเป็นแมตช์ที่น่าเบื่อมากตลอด 90 นาทีแทบจะไม่มีช็อตยิงประตูเลยเวียดนาม พวกคุณจะยิงประตูได้ยังไงล่ะก็ในเมื่อพวกคุณเอาแต่ตั้งรับอยู่ในแดนตัวเองฮะมันจะไปมีช็อตยิงประตูได้ยังไงล่ะครับ และชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับก็ได้มากล่าวในเชิงชื่นชมว่ามันเป็นการพัฒนาที่ครอบคลุมของฟุตบอลเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมาฮะก็ได้กล่าวว่านี่มันแผนรถบัสชัดๆทั้งชุดใหญ่และชุดเล็กเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่ามันเป็นเกมที่ดีของเวียดนาม และชาวอาเซียนท่านต่อมานะฮะก็ได้มากล่าวว่าการแข่งขันฟุตบอลคือความบันเทิงแต่การจอดรถบัสตลอดคุณจะรู้สึกอย่างไร ความคิดเห็นต่อมาฮะก็ได้กล่าวเพียงสั้นๆว่านี่มันลานจอดรถบัสเหรอและชาวเวียดนามท่านต่อมาฮะก็ได้อวยไม่หยุดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะเวียดนามและอิรักเราคือเพื่อนที่ดีต่อกัน ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมาฮะก็ได้กล่าวว่าหวังว่าเวียดนามจะได้พบกับไทยแลนด์ในแมตช์ที่3ชาวเวียดนามท่านนี้คงจะอยากเจอทีมชาติไทยอย่างมากครับคงจะเป็นคู่รักคู่แค้นกันมากเลยทีเดียว ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมาฮะก็ได้มากล่าวว่า U23 ถ้าแมตช์ทางการห้ามนอนห้ามจอดรถบัสนะแฟนบอลชาวเวียดนามท่านนี้คงจะอึดอัดน่าดูนะฮะเนื่องจากทีมรักของตัวเองทั้งนอนและทั้งจอดรถบัสไม่ยอมทำเกมบุกอะไรเลยก็คงจะเซ็งๆน่าดูนะฮะ ความคิดเห็นท่านสุดท้ายก็ได้มากล่าวเชิงกับถามทีมรักของตัวเองว่าเป้าหมายในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ของพวกคุณมันคืออะไร และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามและชาวอาเซียนครับที่มีต่อทีมชาติเวียดนามประเดิมทัวร์นาเมนต์เสมอกับทีมชาติอิรักไป0-0ครับซึ่งบางท่านก็ไม่พอใจกับรูปแบบการเล่นของทีมชาติเวียดนามU23 ชุดนี้ครับและสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะหากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปด้วยนะฮะและก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง 6 4 เอี่ยวฟุตบอลไทยแลนด์ครับเพื่อท่านจะได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับฟุตบอลไทยฟุตบอลเจลีกและก็ฟุตบอลอาเซียนครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ